ซึ่งข่าวกรองจากกองทัพเรือนะครับได้ประกาศว่าได้ผลักดันทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่อธิปไตยของเราที่บ้านชำรากจังหวัดตราด ซึ่งมันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นความสำเร็จทางการทูตที่ราบเรียบนะครับ แต่พี่น้องชาวไทยครับนั่นเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งแต่เพียงเท่านั้นนะครับ แต่เบื้องหลังถ้อยแถลงที่นุ่มนวลนั้นมันได้ซ่อนไว้ซึ่งเรื่องราวการชิงไหวชิงพริบความอดทนที่ยาวนานมาหลายทศวรรษ และปฏิบัติการทางทหารเชิงจิตวิทยาที่ทหารไทยเรากำลังรุกคืบอย่างเงียบเชียบแต่หนักหน่วงเพื่อทวงคืนทุกตารางนิ้วของแผ่นดินแม่กลับคืนมา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวการประท้วงแต่มันคือมหากาพย์แห่งศักดิ์ศรีที่พยัคฆ์กำลังสั่งสอนให้โลกรู้ว่าอย่ามาคิดลองดีกับดินแดนขวานทองเป็นอันขาด แผลเรื้อรังที่บ้านชำรากและเกมบนที่สูงที่เราเคยเสียเปรียบ และก่อนที่จะไปถึงการปฏิบัติการสุดสถานฟ้านะครับ เราจะต้องเข้าใจความเจ็บปวดที่ฝังรากลึกมาเกือบ สี่สิบ ปีกันเสียก่อนครับ พื้นที่บ้านชำรากจังหวัดตราดนั้นมันไม่ใช่แค่พื้นที่พิพาทธรรมดาธรรมดา แต่มันคือแผลเป็นทางประวัติศาสตร์ ที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อตั้งแต่ยุทธการบ้านชำรากในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และก็ถูกตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ปัญหาใหญ่หลวงของเราในพื้นที่แห่งนี้ก็คือชัยภูมิครับ ซึ่งท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ว่าเราอยู่ที่ตีนเขาส่วนภูเขาอยู่ที่บนสันเขาที่สูงกว่าซึ่งมันข่มเราทุกทาง และการที่เราจะใช้กำลังเข้าผลักดันแบบตรงๆนั่นก็หมายถึงการสูญเสียมหาศาลของฝ่ายเรานะครับ นี่คือเหตุผลที่ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเราจะรู้อยู่เต็มอกว่านั่นคือผืนแผ่นดินไทยแต่เราก็ทำได้แค่เพียงช่องทางการทูต กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดก็ได้ยื่นหนังสือประท้วงครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนกับการตักน้ำใส่ตุ่มที่รั่ว พวกเขาก็รับหนังสือไปนะครับแต่สิ่งปลูกสร้างค่ายทหารและคูเรตก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันก็เป็นเหมือนหนามตำใจคนไทยทั้งชาติอยู่แบบนั้นครับ และการประชุมคณะกรรมการชายแดนครั้งล่าสุดที่นำไปสู่การผลักดันกำลังพลของกัมพูชาออกไป จึงไม่ใช่ชัยชนะที่ได้มาอย่างง่ายๆแต่มันคือผลพวงมาจากแรงกดดันจากสมรภูมิอื่นครับที่กำลังเดือดร้อนระอุจนฝ่ายนั้นต้องยอมถอยในบางจุดเพื่อรักษาหน้าของตัวเอง และสมรภูมินั้นเองก็คือที่ที่ทหารไทยเรากำลังพลิกเกมจากหน้ามือเป็นหลังมือครับ สนิมที่กัดกินจากภายในเมื่อกองทัพเขมรพังทลายเพราะผู้นำ ในขณะที่สถานการณ์ที่จังหวัดตราดนั้นมันเป็นการเผชิญหน้าเชิงภูมิศาสตร์ แต่อีกฟากหนึ่งของชายแดนคือตั้งแต่เขาพระวิหารยาวไปถึงช่องบก สงครามอีกรูปแบบหนึ่งก็กำลังเกิดขึ้นครับ นั่นก็คือสงครามจิตวิทยา ฝ่ายกัมพูชาอาจจะระดมกำลังพลและอาวุธเข้ามาประชิดชายแดน แต่สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือพวกเขาได้ส่งหน่วยทหารรบพิเศษจากหน่วยส่วนกลางที่เรียกว่า บี เอช คิว เข้ามาถึงห้ากองพันเลยทีเดียว และคำถามก็คือ ทำไมไม่ใช้ทหารบ้านหรือทหารชายแดนเหมือนที่เคยทำกันล่ะครับ และคำตอบที่นักข่าวสายทหารระดับพระกาฬอย่างคุณวาสนานาน่วมได้นำมาเปิดเผยนั้น มันก็ช่างเจ็บแสบและได้สะท้อนถึงความเปราะบางภายในของกองทัพของกัมพูชาได้อย่างถึงแก่นเลยทีเดียวครับ ว่าทหารกัมพูชาที่ชายแดนนั้นมันหมดใจที่จะสู้แล้วเพราะพวกเขาได้ถูกทอดทิ้งเยี่ยงธุลีดินครับ นั่นก็คือว่าเงินเดือนไม่เคยจ่าย ในยามที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกพวกเขากลับไม่ได้รับแม้แต่ค่าตอบแทนพื้นฐานครับ แล้วก็ศพเพื่อนที่ถูกทอดทิ้ง ซึ่งภาพร่างไร้วิญญาณของเพื่อนร่วมรบที่ถูกปล่อยทิ้งไว้โดยที่ผู้นำเขมรไม่เคยใยดีมันก็ได้กัดกินหัวใจของทหารทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็บวกกับความเหนื่อยล้าสุดขั้ว หน่วย บี เอช คิว ที่มาจากส่วนกลางนั้นคือได้รับการดูแลแบบประคบประหงมดุจเทวดา ในขณะที่พวกเขาถูกปฏิบัติเหมือนสุนัขรับใช้ ซึ่งความระทมทุกข์เหล่านี้นะครับมันคือสนิมที่กัดกินกองทัพกัมพูชาจากภายใน มาจนถึงจุดแตกหักเมื่อแม่ทัพภาคที่สองของไทยได้ประกาศกล่าวว่า หากรุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของไทยคือยิงได้ในทันที
กัมพูชาลอบเข้ามาวางระเบิดแล้วทางฝั่งเราเห็นเนี่ยเราสามารถยิงได้
ถ้าเห็นยิงได้ครับเห็นยิงได้ครับ อันนี้ผมสั่งการมาแล้ว
ซึ่งคำประกาศนี้นะนะครับมันเปรียบเสมือนฟางเส้นสุดท้ายซึ่งทหารกัมพูชาที่เสียขวัญอยู่แล้วก็ยิ่งตระหนักว่าการรบครั้งนี้อาจจะมีแค่ตั๋วเที่ยวเดียวนั่นก็คือไปยมโลกครับโดยที่ครอบครัวของพวกเขาที่อยู่ข้างหลังนั้นไม่ได้อะไรเลยนั่นเอง ปฏิบัติการพยัคฆ์ย่องเงียบและเสียงตะโกนจากข้าศึก และเมื่อข้าศึกอ่อนแอจากภายในแล้วนะครับพยัคฆ์อย่างเราก็ไม่รอช้า นี่คือจุดที่คนไทยต้องปรบมือให้กับทหารหาญของเราให้ดังๆครับ เราไม่ได้ใช้ความรุนแรงไม่ได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแต่เราใช้สมองและความกล้าหาญครับ ซึ่งทหารไทยเราก็ได้เริ่มปฏิบัติการที่ผมจะขอเรียกว่าพยัคฆ์ย่องเงียบก็แล้วกันนะครับ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งทหารไทยของเราได้ลาดตระเวนกดดัน ซึ่งหน่วยลาดตระเวนของเรานั้นนะครับก็ได้เดินเท้าเข้าพื้นที่อย่างไม่ลดละ มันได้สร้างแรงกดดันทางจิตวิทยา ทำให้ทหารเขมรที่ขวัญอ่อนอยู่แล้วก็ต้องผวาอยู่ตลอดเวลาครับ ข้อที่สองก็คือทหารไทยนั้นได้รอจังหวะให้ฐานร้าง ซึ่งนั่นก็คือว่า เมื่อทหารเขมรทนแรงกดดันไม่ไหวหรือถอยไปรวมกำลังกันแล้วก็ปล่อยให้ฐานว่างไว้เพียงชั่วครู่ นั่นก็คือโอกาสทองของเราครับที่จะเข้าไปยึด และข้อที่สามก็คือการเข้ายึดและปักปันเขต ซึ่งทหารไทยก็จะรุกคืบเข้าไปยึดฐานในทันทีแบบไม่มีลังเลครับ และก็วางลวดหนามเพื่อแสดงอาณาเขตอย่างชัดเจน แต่พอทหารเขมรย้อนกลับมามันก็ทำได้แค่มองตาปริบๆเพราะฐานที่มั่นนั้นได้เปลี่ยนเจ้าของไปแล้วนั่นเองครับ และด้วยยุทธวิธีนี้ทหารไทยก็สามารถยึดคืนพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ได้แล้วมากกว่า ยี่สิบ จุด นี่คือการทวงคืนแผ่นดินโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อแม้แต่หยดเดียวนั่นเองล่ะครับ ซึ่งความพังทลายทางใจของฝั่งทางเขมรนั้นมันรุนแรงถึงขนาดที่ว่า ทหารเขมรได้ขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา คือมีอยู่ฐานหนึ่งนะครับที่นายทหารเขมรได้สั่งยิงใส่ทหารไทยแต่ลูกน้องกลับวางอาวุธนิ่งเฉยก็เพราะว่าพวกเขาไม่อยากรบอีกต่อไป แล้วก็ได้มีเสียงตะโกนแห่งความสิ้นหวังครับ ซึ่งไม่นานมานี้ก็ได้มีคลิปทหารเขมรที่ได้ตะโกนข้ามฝั่งมายังฝั่งไทยด้วยภาษาที่ฟังออกบ้างไม่ออกบ้าง และก็จับใจความได้ว่า ไม่คิดถึงเมียคิดถึงลูกบ้างหรอพวกข้าอยากกลับบ้านแล้ว ซึ่งเสียงตะโกนนี้นะนะครับมันคือเสียงแห่งชัยชนะทางจิตวิทยาที่มันดังกึกก้องที่สุด มันคือเสียงที่ยืนยันว่ายุทธศาสตร์พยัคฆ์ย่องเงียบของเรานั้นมันสำเร็จอย่างงดงามเลยทีเดียวครับ จากสมรภูมิเลือดสู่สมองของผู้นำศักดิ์ศรีที่เราต้องทวงคืน และเรื่องราวก็ยังไม่จบแต่เพียงแค่นั้นนะครับ การที่พลโทอดุลบุญธรรมเจริญอดีตแม่ทัพภาคที่สองที่เคยบัญชาการรบในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และก็เป็นผู้ที่เคยยึดปราสาทตาควายกลับคืนมาได้ในครั้งนั้น ซึ่งท่านได้มีชื่อเป็นหนึ่งในแคนดิเดตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนจากผู้ที่มีอำนาจว่า นโยบายปกป้องอธิปไตยแบบถึงลูกถึงคนจะกลับมาอีกครั้ง นี่คือบทพิสูจน์ที่กระแทกใจเราทุกคน ชัยชนะในการปกป้องชาติมันไม่ได้มาจากการนั่งเจรจาในห้องแอร์แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่มันเกิดมาจากการประสานงานที่ไร้รอยต่อระหว่างการทูตที่เฉียบคมกับปฏิบัติการภาคสนามที่กล้าหาญและชาญฉลาดของเหล่าทหารหาญผู้ที่เป็นดั่งกระดูกสันหลังที่แท้จริงของชาติครับ แผ่นดินทุกตารางนิ้วที่ได้คืนมานั้นมันไม่ได้หล่นลงมาจากฟ้านะครับ แต่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อสติปัญญาและความเสียสละของพวกท่านเหล่านั้น ซึ่งในวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ปราสาทตาควายกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ แต่จงเชื่อไว้เถิดนะครับว่าเมื่อมีโอกาสหรือเมื่อมีการปะทะกันเกิดขึ้นอีกครั้งเราเอาคืนมาแน่นอนครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะขอให้เรื่องราวเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจนะครับว่า ในโลกแห่งภูมิรัฐศาสตร์ที่โหดร้าย ไม่มีใครหรอกนะครับที่จะรักและปกป้องแผ่นดินนี้ได้ดีเท่ากับคนไทยด้วยกันเอง พลังที่แท้จริงของเรามันไม่ได้อยู่ที่อาวุธที่ทันสมัยที่สุด แต่อยู่ที่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ และสมองที่รู้จักพลิกแพลงเพื่อเอาชนะศัตรู นี่คือจิตวิญญาณของพยัคฆ์แห่งสยามประเทศครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะสนับสนุน Lao_Hai Fang ก็สามารถทำได้โดยผ่านปุ่ม Super Chat หรือสมัครเป็นสมาชิกก็ได้เช่นกันครับ ก็เพื่อว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หรือถ้าไม่สะดวกทั้งสองวิธีนั้น ก็สามารถสนับสนุน Lao_Hai Fang ผ่านหน้าบัญชีธนาคารและ คิว อาร์ Code ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอในตอนนี้ก็ได้เช่นกันครับ เมื่อฟังจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมในนาม Lao_Hai Fang ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ